นะครับเป็นวันหยุดวันนี้จะไปไหนกันดีครับสองหนุ่ม
ไปว่ายน้ำไปว่ายน้ำไปว่ายน้ำ
อ้าวว่ายน้ำที่ไหนครับ
ที่ข้างหน้าหมู่บ้าน
เหรอแล้วโต้ไปไหมครับลูกไปไหม ว่ายน้ำนะโอ้บอมแบมเลย
ว่ายน้ำเย็นๆนะ ว่ายน้ำเย็นสบาย
โอเคไหมครับ อ่าถ้าไปว่ายน้ำเราต้องเตรียมตัวนะเตรียมตัวไงบ้าง
อาตาตามานี่เร็วมาเร็วมาเร็วขึ้นไปเตรียมขึ้นไปเตรียมของ
โอเค ได้ได้ได้โอเคไป
อ๋ออยู่กันข้างใน
เดี๋ยวไปว่ายน้ำกัน โอเคครับครับสำหรับที่จะไปเล่นน้ำวันนี้ไหนดูก่อนนี้ชุดเป็นไงมาดูชุดก่อน อ่ะมาดูชุดก่อนครับเตรียมพร้อมยังน้ำได้ยัง
ได้แล้ว
อ่าน้ำได้แล้วเหรออยู่ในกระเป๋าใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้วันนี้เตรียมพร้อมเอารถไป
แล้วผมจะปั่นจักรยานไป
อ๋อจะปั่นจักรยานเหรอครับ
ใช่
โอเคแล้วโต้ล่ะโต้ไปไง
จะปั่นจักรยานด้วย
โต้จะปั่นจักรยาน
เออ
อ้าว
โอ้ยโอ้ย
ปั่นไหวเหรอ
นี่มันมรกตนี่นา
โอเคโอเค
มรกตสีอ่อน
อ่ะแล้วจะปั่นไหวเปล่ารถไปเอาเอารถใหญ่ไปไหมลูก
ไหว อ๋อฮะเอารถใหญ่ไปเดี๋ยวพ่อ
วันนี้จะไปเล่นน้ำกันครับแต่วันนี้เปลี่ยนเอาจักรยานไปนะได้ออกกำลังกายด้วย
แต่คิดว่าตัวเองเหนื่อยคนเดียว
โอเคมาคุณพ่อช่วยถือ
ดูบอลจะบ้า
โอเคครับมาเลยครับมาเลยครับ อันนี้คุณพ่อถือเหรอ โอ้โหโอเคแล้วน้องโต้
ต่อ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 ถือนี่
โอเคอ่าพี่ต้าปั่นไปตาม
อัธยาศัยของตนเอง ไปดู
น้องโต้รอพี่ต้าด้วยดิ โอเคครับ
เลยไปกัน
อ่าวันนี้ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อน
ร้อนยังจะ
สองหนุ่มจะไปเล่นน้ำนะครับวันนี้
ร้อนยังกับภูเขาไฟปะทุโลก
วันนี้อากาศร้อนสองหนุ่มแล้วอยากเล่นน้ำไป วันนี้จะไปเล่นที่สระว่ายน้ำ
ร้อนยังกับลาวาท่วมโลก
หน้าหมู่บ้านนะครับ กำลังออกเดินทาง โอเคครับปั่นได้ไหมครับ สระว่ายน้ำแล้วนะครับ สองหนุ่มกำลังจะ ชอดจักรยานเก็บจักรยานก่อนตอนนี้ โอเคพร้อมยัง
อ้าว
ไปครับก็เดี๋ยวไปล้างตัวก่อนเดี๋ยวคุณพ่อลงชื่อก่อน เอาถอดรองเท้าไว้ครับ
ถอดรองเท้า ถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าไว้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณครู
แดดหายเลยครับแดดหายจะหนาวไปล้างตัวก่อนนะครับเดี๋ยวคุณพ่อ ขอลงชื่อแป๊บนึง โอเคครับ สองหนุ่มตอนนี้ลงน้ำแล้วครับ เย็นไหมครับเย็นไหม
เย็น
<laughs>
เย็นกับร้อนมันผสมรวมกัน
เย็นมากเลย โอเค โต้เย็นไหมลูก โต้ เล่นได้บ่อเล็กอย่างเดียวนะครับห้ามข้าม
ใบไม้
ห้ามข้ามลงบ่อลึก
บ่อใหญ่เย็นมาก
ได้บ่อใหญ่ลึกลงไม่ได้
ใบไม้
เอาของสระว่ายน้ำว่างนะครับ ภาพบรรยากาศทีนี้สองหนุ่มกำลังเล่นอยู่นะครับ แต่นี้เป็นภาพบรรยากาศโดยรอบ รอบสระว่ายน้ำ อากาศกำลังดีครับ มีลมนิดๆ มีที่นั่งมีที่นั่งพักผ่อนนะครับ มีที่นั่งเล่นนั่งรอ อ่าต้าน้ำ <laughs> เป็นไงต้าน้ำเข้าปากเหรอลูก นะ น้ำเข้าปากเหรอ อ่าเราต้องหุบปากไว้ <laughs> โอเคโอเค เอาไหว้ลงว่ายน้ำโต้ลงไหว้ที่ลูกนั่นนะ นี่มันไปทางนู้น อ่าอ่า
ตึงตึงตึง ตึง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 
ว่ายน้ำสิน้องไม่ว่าย ยกขึ้นไป อ๋อ โต้ว่ายไปด้านนู้นโต้ โต้ว่ายด้านนู้น เอาขาตีด้วยเอาขาตี เอาขาตีด้วยลูก เออเอาไหว้ไหว้แบบนี้นี้เนี่ย
นึกว่าตัวอะไร นึกว่าตัวเงินตัวทอง
เอามาไหว้แข่งกันมาสามคนเลย โต้ด้วยไหว้ เอายืน แล้วก็ไหว้เอาขาตีไปเลย โต้นี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ออกก่อน
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม เร็วโต้เร็วเร็วเร็วโอ้โหโอ้พี่ตาที่หนึ่งโต้ได้ที่สองด้วยเอาว่ายกลับใหม่
เข้าไปที่สาม
เอาว่ายกลับเร็ว ว่ายเลยเร็ว โอ้โต้เร็วมากเลยพี่ตาที่อยู่ มันชอบไม่ทันเลย โอ้โห
ที่ที่หนึ่ง
พี่ตาที่หนึ่งโต้ที่สองพ่อที่สาม เก่งมากเก่งมากเอาไหมเอาเลยเร็ว
พี่ที่หนึ่งอีกแล้วก็ที่หนึ่ง
โอ้โห
มือตัน
โอ้ยคุณพ่อได้ที่สามอีกแล้ว เก่งมากเก่งมากนั่งพักก่อนนั่งพักก่อนเดี๋ยวนะ
พักก่อนโต๊ะ
ก็พักก่อนก็ เก่งมากเลย โอ้โหสุดยอดเลยว่ายน้ำเก่งมากๆอ่ะไปคนนี้เอามดที่คนนี้นะฮะ ตามมา หนึ่งสองสาม
ที่หนึ่ง ที่สอง
ให้คุณก้อน พี่ต้าเหรอ
เอาที่สอง
อ้าวน้องโต้
ที่หนึ่งข้อที่สาม
เหรอ
เก้า ที่หนึ่ง ข้อที่สองข้อที่สาม
โอ้โห ต้องยืนนี้โต้ยืนนั่งนี้ ต้องยืนนี่แล้ว
ข้อที่พวิท
ก็ยืนนี่ดีกว่า
ผีพวิทกัน
ลงมาเลย
เรามาผีพวิทกัน
เมื่อยยัง
ข้ามันจะไปยอมตายตอนนี้หรอก
เป็นยัง
พ่อเจ็บหน้ามากเลย
ก้าวหน้าลงอ่ะ โอ้โอ้โอ้ ตา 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 เอามามาพักก่อนมาพักก่อน เอานั่งพักยกก่อน อ๋อน้องโตบอกเมื่อยแล้ว ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
ขึ้น สามขึ้นไม่ใครไม่มีใครเล่นบอลนี้เลย
เหรอ
ผมมันมา ตกไหมเนี่ย
พี่เขากำลังเล่นน้ำ
ทำไมพี่อยาก
น้องโต้วันนี้
ตก
พอแล้วครับน้องโต้วันนี้ บอกกันหนาวขอขึ้นก่อนแต่เหลือพี่ต้า น้องโต้ลงเลยไม่ได้นะลูกน้องโต้ โต้ เดี๋ยวดูพี่ต้าเล่นก่อน โต้ครับ ตอนนี้โต้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะครับรอพี่ต้าเล่นพี่ต้ายังไม่ขึ้น นะครับ โต้บอกว่าหนาวแล้วขอขึ้นก่อน ตอนนี้พี่โตต้ากับเพื่อนกำลังเล่นอยู่นะครับ โต้ผู้ช่วยเหรอ ผู้ช่วยใช่ไหมลูก อ๋อโต้ระวังร่วงนะ โต้ ร่วงไม่ได้นะ โต้ โทษครับโทษครับ โอ้ นี่ทำไม ของปัง วันนี้พี่ต้ายังเล่นอยู่นะครับยังไม่อยากขึ้นบอกกำลังสนุก ต้า เป็นไรลูก มันหลุดเหรอ โต้ไม่เอา โต้ถอยมาลูกโต้ถอยมา ไม่ต้องแล้วลูก อ่าอยู่ตรงนี้พอ ไม่ต้องแล้วโต้ไม่ต้องโต้ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง โอเค ให้พี่แล้วโต้ถอยมา
นาเดียไม่อนุญาตให้ฝันนั้นได้ เร็ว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  นี่นะผมเอาเอง พี่ต้นอาลูก พี่ต้นเจอลุงตื่นยังยังยัง พี่ต้น ชักเกอร์ ชักเกอร์
โต้
แต่ แต่ตะรันตะรันตะรันยะ
โต้ถอยมาโต้ถอยมา
อันนี้พี่เอาไป แต่ ไม่อะ แย่มันอยู่ในกำมือโตต้าแล้วพี่จะเลยไม่ต้องเป็น
โต้
เอาพี่ เฮ้ยน่าจะทำมันเป็นนะ วาง อ่ะมันหลังได้ค่ะ เอาไป เอาไป
ถอยมาลูกถอยมาเดี๋ยวมันจะหล่น
ได้ดิขาต้องมาดิขา มาดิ ขา นาเดียแตะแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยยังไม่แตะเลยไปฝั่งหนูไม่ได้เขาจะโยนไปฝั่งนู้นยังไม่ไปนะ
เออ
มา มาแล้วพี่
ไม่ใส่
เออ
ไหนบอกว่าจะมา
เยอะพี่นาเดีย
ไหนบอกว่าจะมาเร็วๆนี่มาโคตรช้าของโคตรช้าของโคตรช้าเลย
คุณช้าของกู ห้านาทีต่อมา พี่ อาโตต้า พี่สแตน อย่าโยน โอ้เดี๋ยวระวังเปียก พี่ขอหัวยางหน่อยดิ ไม่เอานะ พี่จะไปตามพ่อดิ ไม่ต้องไปตามหรอก มาเดียวเล่นได้แค่สานี้เสียใจมากเลย เสียใจทำไมล่ะ พ่อพี่ไม่มา มาเร็ว
โต้ครับ โต้ครับ
แม่จะลอยมาหาจะลอยมาหาลูกไปลูกไปจะลอยมาหา
โต้
ไม่ตีเลย ถ้าของไฟเร็วขึ้นเท่าไหร่พี่ก็มาเร็วขึ้นเท่านั้น แล้วลูกบอลมันพาอยู่เนี่ย เรามาเล่นนางเงือกกันไหม ได้เลยพี่เหนื่อยแล้วนะเนี่ย จะรู้ว่าอันนี้คือบ้านของนางเงือก นะ แต่เดียเราไม่เล่นแล้วนะเราจะเล่นนางเงือกโอเคเล่นนางเงือก จะเล่นด้วยกันไหม เอ๊ะ
นี่บรรยากาศของเด็กๆครับกำลังเล่นน้ำสนุก
โตต้าจะเป็นชาวประมงหรืออะไร นางเงือก ฮะ
กำลังเล่นน้ำสนุกสนาน
ชาวประมงดีกว่า
แต่ส่วนน้องโต้นั้นขึ้นเรียบร้อยครับน้องโต้บอกว่าหนาว
มันต้องมีชาวประมงผู้หญิงบ้าง
น้องโต้ไม่ลงอีกแล้วครับ
เพราะว่าเขาเล่นกับแก๊สมีแต่ชาวประมงผู้ชายทั้งนั้นเลย ชาวประมงเหรอ ผู้หญิงเหรอ ส่วนมากก็จะมีแต่ผู้ชายเพราะผู้ชายเป็น ชาวประมงเยอะกว่าผู้หญิง
ต้าครับต้าหนาวไหมสแตมสตางค์หนาวไหมนะ
เพราะผู้หญิงบางคนเขาจะอยู่
หนาวไหมลูก
ไม่หนาวอ่ะ
ไม่หนาว
แล้วชาวประมงก็ไปจับปลาใครเป็นของพี่อ่ะ ฮะใครเป็นชาวประมง ขอเล่นขอยาว พี่ผมยาวพี่สมควรเป็นนางเงือก
โต
พี่ผมสั้นพี่ก็สมควรเป็นนางเงือก ก็พี่โตต้า ขอหน่อยไม่เป็นไรนะ มาเดียออก โตต้าเป็นเพราะว่าทั้งสามคนนี้พี่โอตุ่มเอาไง โอตุ่มตุ่มเล็กตุ่มใหญ่ตุ่มน้อย
มาไม่ได้ลูกมาไม่ได้
ออกไป แล้วพี่สแตมกับนาเดียแล้วก็พี่ออกแปลว่าโตต้าเป็น
อ่าโอเค โอเคแล้วครับ